ขอบคุณแม่แม่ ที่นิยม และชื่นชมตัวหนู ทั้งแม่และพี่ ที่เข้ามาดู โปรดจงอุ้มชู แม่จ๋า ให้หนูเติบโต ก็ อินเตอร์ ให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ ขอบคุณครับใครอยากจะติดต่องานนะครับ ไปรำไปโชว์นะครับ ติดต่อได้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์หนูนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เลขหก ห้าตัวนะครับ ศูนย์ สี่นะครับ ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ หนูน้องโนเกียนะครับ สวัสดีครับ
ปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
อะหังพันเต
อะหังพันเต
สรณะสีลัง
สรณะ
สีลัง
สีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อะหังพันเต
อะหังพันเต
สรณะสีลัง
สรณะสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อะหังพันเต
อะหังพันเต
สรณะสีลัง
สรณะสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตั้งใจรับศีลนะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะแฮะแฮะแฮะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เฉยเฉยเฉย
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เฉยเลยนั่งเฉยเลยนั่งลงนั่งลง
สัมมา
นั่งลง
สัมพุทธัสสะ
นั่งลง
สัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
นั่งลงนั่งลง
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง อามะพันเต อามะพันเต
อามะพันเต
เออ การบวชสามเณรแล้วก็การยืนก้าวถึงไตรสรณคมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปก็ เป็นสิกขาบทที่เราจะต้องทำความศึกษา งดเว้นข้อที่หนึ่งว่าปานาติปาตาเวรมณี ปานา
ปานา
ติปาตา
ติปาตา
เวรมณี
เวระมณี
อทินนา
อทินนา
ทานา
ทานา
เวรมณี
เวระมณี
อพรัม
อะพรัม
มจริยา
มะจะวิลา
เวรมณี
เวระมณี
มุสา
มุสา
วาทา
วาทา
เวรมณี
เวระมณี
สุลา
สุลา
เมรยะ
เมรยะ
มัชฌะ
มัชฌะ
ปะมา
ปะมา
ทัฏฐานา
ทัฏฐานา
เวรมณี
เวระมณี
วิกา
วิกา
ละโภชนา
ละโภชนา
เวรมณี
เวระมณี
นัจจคี
มัจจคี
ตะวา
ตะวา
ทิตะวิสู
ทิตะวิโส
ตทัสสนา
กัทัสนา
เวรมณี
เวระมณี
มาลา
มาลา
คันธะ
คันทะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดะนะ
ดูเสียงวะ
มัน
วิภู
ปู
สนัฏฐานา สนัฏฐานา
สนัฏฐานา
เวรมณี
เวระมณี
อุจจา
อุจจา
สยนะ
สยนะ
มหาสยนา
มหาสยนา
เวรมณี
เวระมณี
ชาตะลู
ชาตะลู
ปะละชตะ
ปะลัชตะ
ปฏิละหะ
ปะติ
หะหะ
หะหะ
นาเวรมณี
เวรนาเวระมณี
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
ทัสสะสิกขา
ปัฏฐานิ
ปัฏฐานิ
สมาธิยามิ
สัมมาทิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
ทัสสะสิกขา
ปัฏฐานิ
ปตานิ
สมาธิยามิ
สัมมาทิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
ทัสสะสิกขา
ปัฏฐานิ
ปัฏฐานิ
สมาธิยามิ
สัมมาทิยามิ
พระเอกดังเลยนะเนี่ย
<laughs>
ดังเอาถอดเสื้อออก
เอาถอดเสื้อเลยลูก
เสื้อเลย
มารับเสื้อน้อง
โอ้ตัวใหญ่
<laughs>
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่
เอาแมสออกก่อนก็ได้ลูก ได้ไม่เป็นไร
เอาเสื้อมาให้
ใหญ่ตัวใหญ่
เกงในไม่ได้นึ่ง
อ่ะ ยกยกมือรับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้เลย ตัวเล็กดิ ตัวเล็กตัวเล็ก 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 ไม่ค่อยกินข้าวไว้หุ่น
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะส
กินกินเก่ง
ินั่นน่ะสิไว้หุ่นไว้หุ่นเดี๋ยวไม่รอตาแข็ง เดี๋ยวไม่รอ
มันจอยเขาก็เป็นเบาหวานเยอะเลยเนาะเมื่อวานนั่งคุย
โอ้ โอ้ใช่ดิ ไม่ไอ้โลก
หลวงพ่อเป็นอะไรของพ่อหลับเนี่ย
ยังไม่เจอนะยังไม่เจอ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสองร้อยท่านขอบคุณครับ
อืม
อ้าวนึกว่าพ่อบวช <laughs> อนุโมทนาบุญด้วยขอบคุณครับวัดโพราชครับมาบวชที่วัดโพราช อำเภอโพธิ์ทองนะครับ
มีเยอะ
ก็บวชเที่ยวนี้บวชแก้บนก่อนแล้วก็เดี๋ยววันที่เก้า
อ่ะ
บวชแก้บนสิบวันเดี๋ยววันที่ห้าสึกไปจับนางก่อน
ไม้ดึงเกงดิ
วันที่ห้าจะสึกไปจับนาง ไปจับนางกับน้องเจ้าขาแล้วก็พี่เต่าน้องปอย แล้วเดี๋ยว
ลงปะ ลงไหมเขียนลงไหม
วันที่วันที่แปด
ลงไหม
วันที่แปดกลับมาบวชอีกทีหนึ่ง
ลงมันต้องลง
วันที่แปดกลับมาบวชให้มนลักครับ อีกทีหนึ่ง เข้าใกล้ๆหลวงพ่อสิลูก
ใหญ่นะ
ใหญ่โตไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวพอดังมาเล่นลิเกที่วัดโพ
นี่
หนึ่งคืน
นะนั่นแหละ
ได้ครับสาธุ
ได้ไหม
<laughs> สวัสดีแม่นายนาแม่นายนาสรุปโขนเล่นวันที่ห้านะแม่ โนเกียจับนางวันที่ห้าที่วัดจำปาหล่อ กับน้องเต่าน้องปอยแล้วก็น้องเจ้าขา ถ้าแม่มาได้มาแต่งโขนให้โนเกียนะแม่ ขอบคุณดีโด เสียดายดีโด โควิดไม่งั้นเอา organize ของเสียมาลงเลย <laughs> พี่เอ๋ พี่เอ๋นคอม
มา
นู่นยายแหม่มนั่งอยู่นู่นพ่อไม่ได้มาพี่เอ๋ เดี๋ยวให้เกียร์อุทิศบุญส่งไปถึงพี่คอมด้วยเลย แม่ข้างบนมี <laughs> มีรุ่นใหม่ไฟกระพริบด้วยนะ มีจุกด้วย <laughs> ตัวเล็กไปหน่อย
เล็กไปหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีแม่เอ๋ปีดากูลนะครับ สบายดีนะพี่
ถามแต่เข้ามาหามั้งบ้าง
<laughs> สวัสดีสามร้อยท่านด้วยครับ
อ่า
ขอบคุณสามร้อยท่าน
ไอ้พวกเด็กนั่นอยู่ที่วัดเขาเยอะไอ้ก๊อฟเยอะอยู่ เดี๋ยวมันก็นุ่นมันเอง
อ๋อแต่คืนนี้ก็ไป นอนนู่นเลย
ก็เดี๋ยวเข้าไป
นอนไหวบ้า
ได้ค่ะ
ได้นะ
เยอะคนคนเยอะที่หน้าศพอ่ะ
เยอะ อ๋อ
ไอ้ตรงก๊อฟเขาอยู่นู่นหมดไง
อ๋อ
นอนเพื่อนกันถือโอกาสเลยไง ไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องมานอนเฝ้ากันมัน
พี่แม่มคิดถึง พี่เอ๋
ไง
ครับ
ยัง
พี่เอ๋พี่แม่มบอกว่า นักคอมมาหามั้งเปล่า
วัดอก
เดี๋ยวให้โนเกียอนุโมทนาบุญไปให้พี่ค่อมด้วยพี่เอ๋
จีวร จีวร
พ่อแล้วเวลานั้นกลับมานอนบ้านได้บ้างไหม ได้นะ
กินข้าวเปล่า
กินค่ะ
เอ้า กลับมากินข้าวไม่ได้เป็นเนกินข้าวไม่ได้ทำไงอะ
ไม่ได้กลับ เช้าไงเช้าจะเพลกินเช้าเพล
กินนมได้
กินข้าวได้กินข้าวได้ครับ
กลางคืนกลางคืนก็
กราบเสร็จแล้ว
นั่งลง
กราบลง
เอานั่งกราบพระ
กราบลงสามครั้ง เออ
กราบ
กราบหนึ่ง
กราบต่ำๆดีๆช้าๆติเหรอ
กราบสอง กราบสาม เออ
บรรยากาศแล้วกระดกตูดตดนะ
ถ่ายรูปโนเกียถ่ายรูปคู่กับหลวงพ่อหน่อย
โอ้โห
มา
โอ้โห
อืมเดี๋ยวจะให้เป็นเจ้าวาดนะ
นี่
เดี๋ยวเป็นเจ้าว่า
ขอท่าดีไหมพ่อ
ก็
ฮะ
ต้องต้อง กราบขอบพระคุณ
เอออ่าอ่านได้
พระอาจารย์
เออ
พระอาจารย์วัดโพราชนะครับ
เออ เออ
เอากล้องไหนก่อนเอากล้องไหนก่อนเอากล้องไหน
มองกล้องนู้น
โอ้โห
ก่อน กล้องเยอะ
มองกล้องพี่ไม้
อ่ะ อ่ะโนเกียมองกล้องเออเนน
เนนเป็นเนนเนี่ยเนนมาเข้าหน่อย
หนึ่ง สองสาม เลยค่ะ
อ่ะนุ่นไปกล้องแม่เขามั่งนุ่นอ่ะ
เออ โอ
กำลังพูดในโทรศัพท์มันไม่ได้ไม่
้ โอ้โอ้เออ
อืม อืม
เออ
อืมโอ้ตัวได้ปะ
วัดโพราชนะครับวัดโพราช ตำบลอะไรไม่รู้ครับหลวงพ่อ
บางเจ้าชา
บางเจ้าอ๋อยังนี่ยังขึ้นบางเจ้าชายอยู่เลยนี่ครับ
บางเจ้าชาหมู่สาม
นู่นตลาดนู่น
โอ้
หมู่สามไอ้หมู่สามบางเจ้าชาหมู่หนึ่งอยู่
หมู่สามบางเจ้าชาย
สถานีตำรวจ
ครับ
หมู่สองแล้วก็หมู่สามหมู่สี่หมู่ห้า
ครับ
อืม
หมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปด
จุดธูป
พี่แหม่มพี่แหม่มต้อง
นั่นแหละ
ให้เนนถวายปะ
มี
บนที่ไหน ต้องจุดกลางแจ้ง
ที่ไหนไปบนที่ไหน
ผมบนวัดพนัญเชิงไว้
เนนก็ได้เนนก็ได้เนน
อ๋อ
แต่เมื่อวานเนี้ย
เดี๋ยวเกตเกตแล้วคุยใหม่ว่าเดี๋ยวจะมาตึกวันไหนอะไรวันไหนทำไม
ได้ อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเช้าวันที่ห้าศึก
ไม่เป็นไร
หรือว่าเราศึก ก็เดี๋ยวมาช่วงไหนกันผมเช้านะครับเพราะว่าช่วงบ่ายเกียร์ต้องซ้อมเออเนนต้องซ้อมจับนางก่อน
ช่วงไหนก็ อ๋อได้ได้
แล้วก็มาบวชใหม่นะพ่อ
ครับ
นะเอางั้นเลย
มาบวชวันที่แปดหรือวันที่เก้าอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าได้ได้ได้
ขอขอต้องบวชหน้าศพนั่นคืน
ให้ครบก่อนเนี่ย
ใช่ครับ
ครบก่อน
ครบก่อนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวบวชอะไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ซองใหม่
โอ้เอางั้นเลย
อันนี้อันนี้ทางพ่อก่อน
เดี๋ยวเย็นนี้จะไปกินข้าวไว้เลย เย็นนี้กินข้าวไว้เลย
อนุโมทนาบุญด้วยสมณเณรโนเกีย
อ่าให้หลวงพ่อ
พี่แก้วฟ้า
อ่าได้
เกียร์เกียร์ให้พ่อ
อโนเกียให้ตังหลวงพ่อ
สาธุสาธุ
สาธุเอาถ่ายรูปไปดิถ่ายรูปไว้อ่ะ
อ่า
มานี่
อ่ะหลวงพ่อเอาเนนเอาใหม่
อ่าขอเยอะมาก
นี่เนี่ยของ
สวัสดีพี่แก้วฟ้า
นี่เนี่ยของ
สาธุโอ้ยก็ดีเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ของพ่อเขาแหละ
มันเบลอ
แล้วมาแล้ว
สวัสดีพี่แก้วฟ้าสหเพชรไปให้ทำให้ดีดิ
มาแล้วมาแล้วแม่หัวจอคอยคอยก่อนคอยคอยคอย
หนึ่ง
หลวงพี่ใจดีมากๆค่ะ
คอย
หนึ่งสองสาม
อนุโมทนาครับ
แดด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใน
คอย
ในไลฟ์เขาว่าหลวงพ่อใจดี
อ่าหลวงพ่อใจดีหลวงพ่อใจดี
โอ้
ไลฟ์มาหลวงพ่อหลวงพี่ใจดี
เอาเลย
เนนน้อยโนเกียสง่ามากๆค่ะ
เออ อ่าจ้ะ
<laughs> ต้องสำรวจเอาฟังหลวงพ่อนะ
ได้ได้ ชีวิตห้ามลักทรัพย์ ห้ามพูดโกหก โกหกพูดจาส่อเสียดอะไรห้ามดื่มเหล้าห้ามกินข้าวเย็นนะ โอ้
อันนี้ขอได้ไหม
ขนมขนมก็เริ่มห้ามกินด่าเออ
มีนมออนเซนกิน
เออ
นมัสการหลวงพ่อ
ได้
ได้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 
ฉลาดครับ บวชสิบวันก่อนครับ
เออ
บวชสิบวันวันที่ห้าศึกมาจับนาง
ได้ได้ได้สาธุสาธุ
แล้วก็วันที่แปดมาบวชใหม่
หลวงพ่อคะอันนี้หนูบนเขาเอาไว้ที่ที่ที่จันทร์นี้เราจุดธูปกลางแจ้งบอกที่ไหนก็ได้
ได้สบาย
โอ้ย
เออโตโตไม่เอา
โอ้โห
ไม่เอามีโน่ออกไปมีโน่
บอกก็บอกว่าผมรวมไม่ขาดกันนะ
มีโน่ออกไป ออกไป
จูบจูบ
ออกไป ไม่เอาแน่โอ้โหมาใหญ่เลยใหญ่เลยไอ้
โอ้โหทีนี้มาก็เต็มเลย
ไป
ไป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 เราไปเลยไปร้านพ่อเลยไปร้านพ่อเลย
ออกไป ไปไป จ้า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 
ลาหลวงพ่อกันหนู
จ้าจ้าเอาสาธุสาธุจ้าตรงนี้โอ้โหเยอะแยะหมดเออ
จะช้าๆเป็นเณรต้องค่อยๆกราบ
เออ เราไม่ต้องวิ่งเล่นเนาะเออไปไหนมาไหนเดินก็เดินมาเออ
เดี๋ยวเราต้องไปบอกเขาว่าอันนู้นป่ะให้ไปอยู่หรือยังไง
เนาะ ก็ก็ได้
ต้องบอกต้องบอกเขาหน่อยนะ
นะบอกเขาหน่อยเออ
เพราะ ก็ก็ก็ไม่ได้ไปอยู่ในในกุฏิกุฏิอยู่แล้วล่ะก็ก็อยู่ตรงหน้าศพนั่นแหละ
ก็คือ อ่าใช่ใช่
ไม่
ได้ครับ
น่ารักเด็กเป็นแบบ
อ่ะเอาเอาเอาไม่ให้ถูกตัวนะไม่เอานะไม่เอานะ
มากันใหญ่เลยมากันใหญ่เลยมากันใหญ่เลยเดี๋ยวจะไปกอดแม่ไม่ได้นะ ไปกอดแม่ไม่ได้นะ
สำคัญน้องก็จะวิ่งมากอด
อ้าว
นู่นน้องสาวนั่นน่ะ
โดนไปละ
ตัวใหญ่
อู้
ตัวเลือเลย
โอ้ย ไม่ ไม่ค่อยกินข้าว
จ้ะ
เออไม่ค่อยกินข้าวสู้น้องไม่ได้อื่นก็ให้น้องกินหมด เออให้น้องกินหมด
ไป
รักษาหุ่นหน่อยรักษาหุ่นหน่อย
ไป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  ไปพ่อเดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
จ้าจ้าจ้า
หลวงพ่อครับงั้นเดี๋ยวผมลาก่อนครับ
จ้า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 
สวัสดี
สวัสดี
เจริญพร
ค่ะ
ครับ
เจริญพรเจริญพร
เราที่เป็นไร
สวัสดีครับ
โชคดีโชคดี
พูดตรง
สวัสดีครับ
อืม
ชื่ออะไรคะหลวงพ่อ
โมโจ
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 โมเจอร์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 กลับนะ
โมโจโมโจ
ไปนะ
โอ้ยโอ้ย
เล่นกันเลย
รุนแรง
เขามาชอบเล่นปกติมาปกติโน้นเขาเลี้ยงไว้
อืม
พอพอได้เขาก็จะมาเนี่ยมาเล่น
เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน
มาเล่น
หลวงพ่อนัดยาใช่ไหม
นัดยาอยู่
จุกอะไร
โอ้หมอไม่
จุกแดงหรือดำ
หมอจุ๊บแน่
อ้าวจุกแดง
หลวงพ่อมีทูบลงไหมนะ
อ๋อไม่ติดไม่ติด
ไป
พ่อหนู
แม่โมโจ
กลับกล้อง
ได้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 เอามามา
แล้วมีมีมีแท็กป่ะ
มานั่งตรงนี้ อ่ะ
อันนี้เลย
ไม่ต้องหวัดดี
อุ้ยอุ้ยขอโทษครับ
อ่ะ อวยพรให้กับทุกๆคน
ครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เอ่อการงานก็ให้ได้ดีนะครับแล้วก็ให้เงินไหลมาเทมานะคะ
เจริญเจริญ <laughs> เอออ่ะขอบคุณโอมขอไม่ต้อง
ก็ได้
ผม โยมพ่อก็ไม่รู้ว่าต้องพูดยังไง <laughs> ไม่เป็นเหมือนกัน โอเคโอเคอ่ะ
เออเจริญพรเออเจริญ
เจริญพรครับเจริญพ
เจริญพรครับ
โอ้
ร
ได้
โอเคครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ ครับขอบคุณครับ